สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าครับวันนี้พบกับตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลครับ วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดโฟมครับ น้ำห่วยครับพูน ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วครับแต่เว้น ตอนนี้เขาเฮ็ดหน้าปังนะครับช่วงนี้เขาเฮ็ดหน้าปังครับ แต่สิมืดเนี่ยจักหน่อย อ่ะ เอาสิใส่ไปเรื่อยครับ เอาสิใส่เนื้อเนื้อหมูครับ เนื้อหมูอืม โอ้นกเจ้า นกเจ้าเฮ็ดหนาแม่เอ้ยนะเบ็ดโฟมครับ ใส่ถิ่มลองมึงครับว่ามันกินบ่ดอกบ่คอก็ได้ บ่ได้น้ำห่วยครับใส่ไว้น้ำห่วย เอาครับแต่จีใส่ไปไล่มาแรงยังไม่ยามกันครับ เอาละครับพี่น้อง หลังจากหมู่หมู่วันที่ว่าที่เดี๋ยวมายามยามคืนครับ ก็ <coughs> ไม่ได้ยามครับ ยามรอบเช้า ยามมาแล้วประมาณจัก เด็กตัวหนึงนะครับ กับท่านได้ทายว่ามันสิบ่ได้ อืม ยามมาอีกตัวนี้ ห้อยมันดึงลงจมไปผุนครับ ผมก็เลยสาวหาเบิ้ง พี่ ข้างโคกอยู่พี่ครับ อืมตกไงเลยพี่น้อง อะไร เป็นไงพัน พันเนี่ย ตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ว่า ทุลักทุเลนะจากไหน อือ ครับ ตัวเลี้ยงเงา งามดีครับ ใส่เนื้อหมูเฮาครับหมูว่านครับ นี่ ไปครับ แต้มที่สองครับสำหรับเสาร์นี้ ไม้เป็น ห้องเหมืองสิพี่น้อง <coughs> เดินไปอีกครับ ยำไปเลยครับฟังผุนมันเนี่ยยามครับ ยามจะฟังพี่ไปก่อนครับ นี่สั้นยังไง เอาแต่ไทยชอบชอบได้พี่น้องมันแล้วครับ เสาร์นี้ไว้สิมันบ่มัน ไปรอชมผลงานตอน เรื่อยๆครับ หลังนี้ก็มีอาการแล้วครับพี่น้องครับ ดึงมือพ่วมตึงครับ น่าหิดมีโตอยู่ครับคิดฟ้านะ ลองสาวมึงกัน ใส่ละเสียก อยู่ใส่ เสียกมาด้านพี่ครับ เปลี่ยนกำลังครับ โอ้ อะไรไงครับพี่น้อง
ได้มาละ
ได้ครับ ปลาไหล
อะไรกันโอ้
ครับ
ย ไม่ตัวบอล
ปลาไหลไงครับพี่น้องครับ ตัวที่สามของเราครับพี่น้อง เออ พอได้กินอยู่พอได้กิน สองสามตัวไม่ได้เยอะ อ่าพี่น้องมามัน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  เตรียมที่สามห้องครับ พ่วงก่อน เมื่อเดียวครับพี่น้อง ตัวงามครับ ไม่พันหยา มันเป็น ไม่ได้ไม่ยามแต่มาขึ้นครับ <coughs> ตัวไงเลย พี่น้อง ปลาไหลปลาไหล
ได้จักตัวแล้วล่ะ
สองตัว
เออตัวใหญ่แต่ใหญ่วะ
เอาครับพี่น้องครับ แต้มที่สามครับผม งามครับ ไปลุ้นกันเงี้ยวๆครับว่าจะได้จากแต้มครับ อีกสี่หาหกหลัง เอา อุดแม่เพิ่นก็มาเก็บผักเก็บหญ้า ไม้ก็เป็นไม้ข้องงาม ในหน้าเพิ่นดอกครับ ขออนุญาตเก็บ อะไรกันนะครับงามอยู่ตัวนี้ ปลาลูกคอก กำลังเลี้ยงปลาลูกคอกหน่อย ปลาช็อกเกอร์ได้หนึ่งเบิ่งเลยขึ้น แต่ก็ เป็นเห็ดไอ้เขาหน้าปังครับ นี่เดือนประมาณเดือนมีนาเมษาครับ เขาหน้าปัง เอาครับพี่น้อง สรุปแต้มครับ เสาร์นี้ครับ ปลาไหล หนึ่งตัว สองตัว อืม สี่ตัวครับ ไอ้กับปลาเพิ่นขอไปตัวหนึ่งมัน อืม เหลืองๆเลยครับตัวนี้ ครับ ผลงานครับ เบ็ดโฟมก็บริใส่เบิดด้วยครับหมูอันใส่ได้จากเครื่องนึงอย่างมันคำก่อน นี่ครับผลงานครับสามสี่ตัวครับ คิดว่าจะได้เมนูเด็ดอยู่ดอกครับเพราะว่าผัดเผ็ดกับผัดเผ็ดกับต้ม ต้มสมครับ ต้มเป็ดเอ้า ผู้ใดมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ว่าจะให้ตี๋ใหญ่ไป หากินอยู่หม่องใดไปหาเฮ็ดได้ยัง หาดักนั่นดักนี่ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ลากันด้วยพื้นทองหน้างามๆครับ เพิ่นเฮ็ดหน้าปังครับกำลังสิได้เกี่ยวเขากำลังงามครับ สวัสดีครับ